こんにちは my student วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหุ้นถูกหุ้นแพงกันครับ Million Dollar Question คือใครๆก็อยากรู้ใช่ไหมคือไอ้ซื้อถูกขายแพงเนี่ยมันพูดง่ายอะแต่จริงๆแล้วมันทำไม่ง่ายนะ <laughs> เม้นก็รวยกันหมดแล้วใช่ไหมคืออย่างที่ทุกคนรู้ๆกันอยู่แล้วเนี่ยว่าผมเนี่ยเป็นนักลงทุนระยะยาว แล้วผมก็จะแนะนำให้คนที่เป็น casual investor เนี่ยลงทุนระยะยาวเหมือนกัน เพราะผมเชื่อมันเป็นวิธีเอาชนะตลาดที่ง่ายที่สุดแล้ว ในคลิปนี้ผมก็เลยจะมาอธิบายการประเมินมูลค่าของหุ้นเนี่ยความถูกแพงระยะยาวเนี่ยแบบว่าดูคลิปนี้จบปุ๊บเอาไปอธิบายสอนอาม่าที่บ้านก็เข้าใจอะสำหรับคนที่ชอบซื้อๆขายๆในกรอบระยะกลางระยะสั้นเนี่ยนะคืออะไรมันก็เกิดขึ้นได้ เพราะว่าราคามันจะผันผวนตามข่าวหรือตามอารมณ์ของนักลงทุนใช่ไหมอย่างเช่นข่าว DeepSeek เนี่ยหุ้นโดนเทขายกันทั้งกระดาน วันต่อมานักลงทุนแม่งกลับมาซื้อกันใหม่ละสรุปขายกันไปทำไมวะ <laughs> พวกปัจจัยพวกนี้เนี่ยเราก็จะไม่พูดถึงในคลิปนี้ครับ เราจะมาพูดถึงการลงทุนระยะยาวกัน คลิปนี้ก็จะเน้นพวก fundamental นะ หรือพื้นฐานของหุ้นอย่างเดียว คือจะไม่พูดถึงการสวิงหุ้นจากปัจจัยภายนอก ก่อนอื่นเอาเรื่องที่แบบ basic baby ที่สุดออกไปก่อนเลยนะ เรามาดูราคาของหุ้น 2 ตัวกัน ตัวแรก Intel ราคาวิ่งอยู่ตอนนี้ประมาณ 19-20 ดอลลาร์ ตัวที่ 2 Nvidia ราคาตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 120 ดอลลาร์ใช่ไหมถ้าคนที่ไม่มีความรู้เรื่องหุ้นหรือการลงทุนเลยเนี่ย เรามองแค่ราคาหุ้นอย่างเดียวนะ หุ้น A ถูกกว่าหุ้น B ซื้อหุ้น A เลยจบชิบหาย <laughs> มันก็ไม่ใช่ใช่ไหม คือหุ้นถูกหุ้นแพงมันต้องดูสิ่งอื่นที่มันเรียกว่า intrinsic value หรือแปลเป็นไทยว่ามูลค่าที่แท้จริง มันก็เลยมีหลายสูตรมากในตลาด เพราะทุกคนเนี่ยพยายามหา intrinsic value ของหุ้น ซึ่งมันก็ไม่มีสูตรไหน 100%หรอก คือถ้ามีเนี่ยก็รวยกันหมดแล้วครับ เพราะว่าเหมือนพิมพ์เงินใช้เองได้อะอันนี้ขอเตือนไว้ก่อนเลยนะ คือถ้าใครมานั่งการันตีคุณว่าสูตรของเขานี่สามารถแบบมองราคาแบบ intrinsic value ได้ 100%นะในแวดวงการลงทุนอะไรอย่างเงี้ยแบบขายคอร์สอะไรเงี้ยก็หนีไปอ่ะกลับมาที่การประเมินมูลค่าหุ้น เอาตัวอย่างที่basic ที่สุดที่ทุกคนน่าจะเคยเรียนกันมาแล้วก็คือ PE ratio อันนี้จะไม่ลงลึกมากนะ เพราะผมเคยทำคลิปแบบอธิบาย multiples ไปแล้วเนี่ยในคลิปก่อนหน้านี้ก็ย้อนกลับไปดูกันได้ แต่จะสรุปสั้นๆให้ฟังอีกรอบหนึ่งว่า PE เนี่ยมัน misleading นะ คือมันอาจจะทำให้เราเข้าใจผิดได้ เพราะว่า PE ratio เนี่ยมันไม่ได้เอาการเติบโตในอนาคตเนี่ยมาคิด คือมันไม่ได้เอา free cash flow ที่บริษัททำได้เนี่ยมาคำนวณ ก็จะดูแค่ net profit อย่างเดียว เราก็เลยจะเห็นเหตุการณ์คนตกรถครับ เพราะว่า Nvidia เนี่ยมันมี PE วิ่งอยู่ที่ประมาณ 40-60 คือคนเห็นแล้วก็จะแบบโหแพงจังวะไม่กล้าซื้อ แต่ว่า Nvidia เนี่ยมันโตเร็วมาก มันมี cash เข้ามาเยอะ จากหุ้นแพงมันก็เลยกลายเป็นหุ้นถูกได้ ส่วน Intel เนี่ยครับ PE เมื่อกลางปีที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 8 ตอนนี้ผมเปิดดู PE อยู่ที่ประมาณ 4 แล้ว แม่งโคตรถูก ถูกแล้วถูกอีก ใครที่เลือกดูแต่ PE อย่างเดียวเนี่ยซื้อ Intel แทนที่จะซื้อ Nvidia ตอนนี้พอร์ตหุ้นชิบหายยับเยินหมดแล้ว ผมพูดเรื่องนี้ทำไม เพราะว่าการหา intrinsic value เนี่ยมันต้องดูที่อนาคต มันต้องดูเงินที่เราสามารถทำได้จากธุรกิจนี้ในอนาคต เพราะว่าเงินที่ทำได้ในอนาคตเนี่ยมันจะมีมูลค่าน้อยลง ซึ่งต้องเอาเข้ามาคำนวณด้วยเวลาจะหามูลค่าที่แท้จริงของสินทรัพย์ที่เราจะลงทุน คือพูดอย่างเงี้ยแล้วอาจจะงงใช่ไหมจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆเลยดีกว่า แบบว่ายกตัวอย่างเป็นตัวเลขกลมๆเอาเวลาคุณซื้อหุ้นเนี่ยนะมันคือการซื้อส่วนหนึ่งของกิจการที่มันทำเงินให้คุณใช่ไหมตามอัตราส่วนที่เราซื้อ ผมยกตัวอย่างนี้แล้วกัน สมมติว่าคุณน่ะซื้อเครื่องจักรเครื่องหนึ่งที่ทำเงินให้คุณได้วันนี้เลย 1,000 บาท อี machine ตัวนี้มี intrinsic value เท่าไหร่ ก็ 1,000 บาท เพราะว่าเราจ่ายไป 1,000 มันทำเงินให้เราได้ 1,000 วันนี้เลย ตัวมันเองก็ต้องมีมูลค่าที่แท้จริง 1,000 บาท อันนี้ไม่งงนะ ง่ายมากเลยอันนี้ แต่ถ้าผมบอกว่าคุณต้องรอ 1 ปี เพื่อให้ machine ตัวนี้เนี่ยทำเงินให้คุณได้ 1,000 บาทเท่าเดิมเนี่ย intrinsic value ของมันเนี่ยจะเหลือเท่าไหร่ แน่นอนว่ามันไม่ใช่ 1,000 บาทอยู่แล้ว เพราะว่าคุณสามารถเอาอีก 1,000 บาทเนี่ยไปวางไว้ที่อื่นได้ เพราะฉะนั้นใน machine ตัวนี้เนี่ยในวันนี้ intrinsic value ของมันจะไม่ใช่ 1,000 บาทแล้ว get ไหมมันต้องต่ำกว่า 1,000 เราเรียกส่วนนี้ว่า opportunity cost หรือต้นทุนค่าเสียโอกาส ตรงนี้เนี่ยเราต้องใช้ discount rate เนี่ยมาคำนวณด้วย ยกตัวอย่าง discount rate ที่ว่า เช่น คุณสามารถเอาเงิน 1,000 บาทเนี่ยไปวางไว้ในที่ที่ให้ผลตอบแทนชัวร์ๆแบบปลอดภัยปลอดภัยมากๆ อย่างเช่น ดอกเบี้ยตาม FCD เนี่ยเขาให้เรา 5% discount rate เนี่ยคิดไปเลยว่าเป็น 5%คำถามครับ คือถ้าเราต้องรอ 1 ปี เพื่อจะได้เงินคืน 1,000 บาทเนี่ย โดยที่ discount rate อยู่ที่ 5%เนี่ย intrinsic value ของสินทรัพย์ที่เราจะซื้อวันนี้เนี่ยควรจะเป็นราคาเท่าไหร่อ่ะก็จะใช้สูตรว่าเอา 1,000 ที่เราจะทำได้คืนมาใน 1 ปีเนี่ยนะ หารด้วย 1 บวก discount rate 5%ก็จะเท่ากับ 1,000 หารด้วย 1.05 มันก็จะได้ประมาณ 952 บาท เราปัดกลมๆให้เป็น 950 บาทแล้วกัน พอจะเห็นภาพแล้วไหมว่า e machine ตัวนี้เนี่ย ถ้าเราต้องรอ 1 ปีเพื่อให้มันทำเงินให้เราได้ 1,000 บาทเนี่ย intrinsic value ของมันจะราคาต่ำกว่า 1,000 และมันจะเหลือ 950 บาทแทน คำถามต่อไป ถ้าเราต้องรอ 2 ปีเพื่อให้ได้ 1,000 บาทคืนเนี่ย intrinsic value ของมันจะยังอยู่ที่ 950 หรือไม่ มันก็จะไม่ใช่แล้วใช่ไหมมันต้องน้อยลงไปอีก มันก็จะใช้สูตรเดิม ก็จะเป็น 1,000 หารด้วย 1.05 ยกกำลังสอง มันก็จะเท่ากับออกมาที่ประมาณ 910 บาท ก็เนี่ย ถ้าเราต้องรอ 2 ปีเพื่อให้ได้เงิน 1,000 บาทคืนแปลว่า intrinsic value หรือมูลค่าแท้จริงของมันในปัจจุบันเนี้ยมันจะเหลือแค่ 910 บาทแล้ว คำถามสุดท้ายแล้ว อันนี้จะ advance ขึ้นมานิดนึง ผมรู้ว่าพวกคุณหัวฟูแล้ว เข้าคลาสคณิตศาสตร์ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่อะเราอะ อ่ะ ถ้า machine ตัวนี้เนี่ยทำเงินให้เราได้ทุกปีล่ะ ปีละ 1,000 บาทไปเรื่อยๆ 3 ปี intrinsic value ของมันจะเท่ากับเท่าไหร่ ใช่แล้วครับ ถ้าใครตอบว่า 3,000 กอคลิปกลับไปใหม่เดี๋ยวนี้นะ 2 นาที ไอ้พวกไม่ตั้งใจฟัง มันต้องเอา3ก้อนนี้มาบวกกันเว้ย มันก็จะออกมาประมาณ 2,860 บาท อันนี้คือ intrinsic value ของมันในวันนี้ แปลว่าถ้าคุณเห็น machine เครื่องทำเงินตัวนี้มีคนเอามาขายคุณในราคา 3,000 บาท แปลว่ามันแพง แต่ถ้ามันต่ำกว่า 2,800 แปลว่าถูกซื้อได้เลย อันนี้ก็เป็นคอนเซปต์คร่าวๆที่จะอธิบายในคลิปนี้ ซึ่งการลงทุนในหุ้นเนี่ยมันก็ใช้หลักการเดียวกันนี้แหละ แต่แค่ว่าตัวเลขมันจะเยอะกว่านี้ แล้วก็ระยะเวลามันจะนานกว่านี้ คนก็จะดูกันไปเลย 10 ปี 20 ปี คือนักลงทุนเนี่ยเขาจะให้ความสำคัญกับ earnings หรือผลประกอบการมากก็เพราะแบบนี้แหละ เพราะเขาอยากรู้ว่าธุรกิจนี้จะทำเงินได้เท่าไหร่ในอนาคต แล้วก็จะมาคำนวณ discount rate หารด้วยจำนวนหุ้นก็จะได้ intrinsic value แล้วทาดา ที่เหลือก็จะเป็นรายละเอียดอื่นๆละ ก็จะเป็นตัวเลข fundamental ในมิติอื่นๆ เพื่อเอามาประกอบการตัดสินใจ อย่างเช่น สมมุติว่ามีบริษัทหนึ่งเนี่ยวิจัยยารักษามะเร็งสำเร็จ อันนี้ก็ไม่ต้องมานั่งหา intrinsic value แล้วครับ เดี๋ยวซื้อไม่ทัน มีบ้านขายบ้าน มีรถขายรถ คือมันต้องซื้อแล้ว หรือว่าถ้าจีนบุกไต้หวันเนี่ย เราก็ไม่จำเป็นต้องมานั่งคำนวณ intrinsic value ของ TSMC กันแล้วครับ เพราะว่ามันชิบหายทั้งบริษัทแน่ๆ ส่วนปู่วอร์เรน บัฟเฟตเนี่ยเขาก็ใช้ Treasury bills นะ เป็น discount rate ก็ประมาณว่าถ้ากูไม่เอาเงินไปซื้อหุ้นเนี่ย กูก็เอาไปใส่ไว้ในพันธบัตรเขาก็เลยเอาผลตอบแทนของพันธบัตรเนี่ยมาคำนวณเป็น discount rate อันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กน้อยประดับสมองไว้เราจะได้ดูฉลาด ฟังมาถึงตรงนี้ก็อาจจะมีผู้ชมบางส่วนพบว่า โอ้ ชิบหายแล้ว ยุ่งยากจังตัวเลขเยอะแยะยุ่งเหยิงไปหมด วิชาคณิตศาสตร์ก็คืนครูไปหมดแล้วทำไงดีวะ ตรงนี้ผมมีทางออกให้คุณ 2 ทางครับ ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนนะ ทางแรก ก็คือถ้าคุณไม่ได้จะเป็นนักลงทุนเต็มตัวเนี่ยทำงานทุกวันนี้ก็เครียดมากพออยู่แล้ว ยังจะให้กูคิดเลขอะไรอีก เรียนเชิญเลือกทรัพย์สินพื้นฐานดีมีโอกาสเติบโตต่อเนื่องแล้ว DCA ไปครับ ยาวไปเลย ไม่ว่าจะเป็น S&P 500 Bitcoin Apple Nvidia อะไรก็แล้วแต่ คือผมเนี่ยมีเพื่อนที่ซื้อ Bitcoin เรื่อยๆนะ ราคาเท่าไหร่แม่งก็ซื้อ คือตอนนี้รวยชิบหายแล้วรวยกว่าผมอีก <laughs> หรือว่าผมเนี่ยให้แฟน DCA วูอ่ะทุกเดือนอ่ะ ตอนนี้พอร์ตบวกมากกว่าพอร์ต DIY ของผมเองนะ แบบว่าตัวเปอร์เซ็นต์บวกรวมๆอ่ะบางทีก็แอบคิดเหมือนกันนะว่า กูนั่งคำนวณ intrinsic value DIY พอร์ตไปทำอะไรวะ ทางที่ 2 ใช้ investingPro ครับ คือ investingPro เนี่ยเขาจะมีฟีเจอร์ Fair value อยู่ ซึ่งคือมูลค่าที่ทำนั่นแหละ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างหุ้น AMD ก็คือ investingPro เนี่ยมันจะมี section หนึ่งที่เรียกว่า Fair value หรือว่าเป็นมูลค่าที่ทำที่ได้จากการคำนวณจาก metrics ต่างๆ มันก็จะเอา multiple หลายตัวเนี่ยรวมถึง discounted cash flow 5 ปี 10 ปี หรือ discounted cash flow EBITDA เนี่ยเอาทั้งหมดเนี่ยมาเฉลี่ยกัน ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราปรับได้นะ สามารถติ๊กออกได้ ราคาเฉลี่ยมันก็จะเปลี่ยนไป อันนี้ก็สำเร็จรูปเหมาะกับคนโง่เลขแบบผม สมมุติว่าเรามองแค่ 5 ปีพอแล้วก็ติ๊กพวก 10 ปีออกอ่ะราคามันก็จะพอๆกับปัจจุบันเลยเห็นไหมคือ investingPro เนี่ยมองว่าราคาตอนนี้คือมูลค่าแท้จริงของมันแล้วแหละในกรอบ 5 ปี ส่วนถ้าเกิดสมมุติว่าเราเลือกเอา 10 ปีบ้างเอา 5 ปีออก อ่ะเห็นไหมตอนนี้ราคาปัจจุบันเนี่ยมันก็จะต่ำกว่า 10 รอบ 10 ปีแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าใครถือตัวนี้ยาวเนี่ยก็จะมีเปอร์เซ็นต์สูงมากที่จะทำกำไรได้ ถ้าเกิดไม่มีปัจจัยอะไรเปลี่ยนแปลงนะอ่ะหัวฟูกันพอหรือยังสำหรับใครที่ต้องการใช้ investingPro เรียนเชิญได้ที่ลิงก์ด้านล่าง ส่วนใครที่ร้อนวิชาอยากทดสอบสมมติฐาน ลงทุนหุ้นสหรัฐเปิดพอร์ตกับ Webull เรียนเชิญได้ที่ลิงก์ด้านล่างเช่นกัน ส่วนตัวผมต้องเก็บกระเป๋าไปเที่ยวญี่ปุ่นก่อนแล้วครับ แล้วเจอกันใหม่ในอีก 2 อาทิตย์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ